ประเด็นนี้มันจะต้องตอบเป็นสองมุมนะ ถ้าคำถามมาแบบนี้มันจะตอบเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือถ้าหัวหน้าคุณน่ะเจ้านายใหม่คุณน่ะเขาทำงานไม่เป็นจริงๆอ่ะอันนี้คือช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ก็คือเขาห่วยอ่ะพอเขาห่วยทุกอย่างมันจะห่วยตาม อันนี้คือในกรณีที่เขาทำงานไม่เป็นจริงๆนะ สุดท้ายคุณก็ทนเขาไม่ได้หรอก คุณก็ต้องออก มันอยู่ที่ว่าใครจะไปก่อนกัน กับอีกประเด็นหนึ่งจริงๆเขาทำงานเป็น แต่คุณแค่ไม่ยอมรับเขา เพราะวิธีของเขาเป็นวิธีที่คุณไม่ถูกใจ ผมไม่ได้พูดทั้งหมดนะ ผมกำลังพูดถึงส่วนใหญ่ เวลาที่เจ้าของกิจการนะครับเขาจ้างผู้บริหารคนใหม่เข้ามาเนี่ย เพราะเขาไม่อยากได้วิธีเดิมเขาอยากได้วิธีใหม่ แต่คนเก่าที่อยู่เนี่ยก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทำวิธีเดิมมันสบายไง ทำวิธีใหม่มันอาจจะต้องเริ่มใหม่เหนื่อยลำบากก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลง อันนี้คุณจะต้องดูให้ดีๆครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีความสามารถจริงๆ หรือเขามีแต่คุณแค่ไม่ยอมรับเขา ในประเด็นนี้สุดท้ายแล้วถ้าผู้นำคนใหม่ของคุณ หัวหน้างานคนใหม่ของคุณ เขามีความสามารถจริงๆ เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง รวมถึงเขาสามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ด้วย แต่ถ้าคุณเจอคนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความสามารถจริงๆ ต้องไม่หลงประเด็นนะครับ